โอ้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวลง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  ลงลง
ถอยขาเด้าดิ
อามลงอามลง
ถอยขาเด้า เอาน้ำตีเอาควันมาตีกับเราอ่ะ เบา เอาควันมาตีกับเราอ่ะกับใครออกแล้วดิ
เงินไหล
โอ้ยมาตีแล้วแม่พยัน
<laughs>
โอ้ ตายตาย
พูดแม่พูดแม่หลังพูดแม่ ไอ้ แกดำ พูดแม่หลังมันปลดอยู่แม่ บ่ถือโทรศัพท์อยู่
เดี๋ยวต้นแห่แล้วมันหลับเอา
ไปครับ เฮ้ยเนาะ
ไป
ได้
เดี๋ยว
มากัน เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกรถไถมาเบิกออกปะ ข้างออกก่อน
มันเห็นคนร่วมเลย อันนี้หนึ่งเลย
บอกไป เอาท่านลอง สุดจัดเลย
เร็วไปไหนมา
เดินนางมาเดินนางมา
เลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เดี๋ยวไปเอาก้อนดินก้อนดินออก
เดินหนักมา
มันก็มาก้อนขีดขาหน่อยมันมีหมาเด็กนี่
แหงกว่านั้นแหงกว่านั้น เออ
เดี๋ยวขาก้อนขีดิน
เอาดำลงแหมมันทวงโพด เอาดำลงไง บ่ดำลงบ่ได้เดี๋ยวมันทวงหลังโพด เอาดำลงก่อนจึงเบื่อน
บอกเราเบิ่งรถเรานะ
เปิดยังไงกูห่มมันยังไงก่อนเงินไหล
ลงวัด นี่ดัก
บ่ได้ดีด ดีดบ่ได้ ถ้าดีดขาดเลยฝาท้าย มันบ่มีอันเนาะค้ำกลาง
เป็นไง ไงก็ขาดอ่ะ
บ่ มันเสาดำ เสาดำมันอยู่บุ้มเข้ามา
<laughs>
บ่ต้องใส่ฝาข้างแน่จังซี่ล่ะ
อยู่เฮียบ่พอ โดน อันนี้ไม่ลากอันนี้วะ โอ้ อันนี้ก็ไม่ได้ลากอันนี้วะ
เอารถไถมาตำบัวกัน
โอ้ย ลากอันนี้ลากออกแม่พัง ไปไป เอา
สลิงใส่โซ่ข่อยบ่ได้มาเด้ โซ่เมียข่อยเอาลงเมื่อคืนนี่ บ่ได้เปิดฝาข้างเอาดินถิ่มมาซื้อ ได้เปิดฝาข้างถิ่มพร้อม อิหยังอยู่นี่ เอารถไถมาตำเอาแหม
ไถ
ก็สิไปยากหยังกับเรา เราสิมาโย่ดอก ให้ลูกพี่เรามาเบิ่งก่อน บุญเทบุญเทบุญไปเด้ บุญเทบุญแหม โอ้ ปึก เงินไหล พุ้นไปเทต่อกันอยู่พุ้น เอามันปานนั่นละ
มาพวกตัวว่ากันถอยออกมาแล้วบาดมาทั้งนั้นถูกแล้วบาดทั้งที่สองบาด
ครับ มันจะบิดน้ำท่วมเนาะแม่เนาะ แต่เฮ็ดต่ำมันก็บ่บิดคือเก่า
เออ มันนั่นมองหันมันโคตรหันก็พอดีแล้วกับรักแดงพ่อ บาดนี้ขั้นที่สองบาท
ไอ้มาเฮ็ดซ้ำพันกีบ เขาเจ้าเฮ็ดทางไหน ก็ได้เฮ็ดใหม่เขาเรียนเห็น เออ ก็เดี๋ยวฮอดทางคนกินเลย
ระดับมันต้องซ้ำหมดเด้ เพราะว่ามันทางเขาเฮ็ดมาระดับนี้
เฮ็ดทางมาใหม่วะ เฮียนเขาอยู่เป็นแต่เบิ่งเนี่ย
ฮะ
เอาไว้
บ่
มันอยู่ตัว
พูดถึงว่าให้มันน่ะ ให้ดินมันนั่น
ผู้นั้น ให้ว่าคือเก่า
ไปเนาะ
ลังมาว่าน่ะ
ให้ผมเนาะ
เฮ้ย
ซัวตัว ซัวตัวนี้
เอา ถามเบิ่งเนาะ
นี่ล่ะเบิ่งเอาไว้แม่คนซัวเป็นจังซี่ล่ะ
เอ้อ ยังห้าวัน
ไปดิแม่ เอาก่อน เอาก่อน